ครับขอบคุณมากครับ ครับก็ ก็นึกถึงบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับในช่วงนี้ด้วยก็เพลงนี้เป็นถือว่าเป็นเป็นมงคลด้วยนะครับคือเพลง ชื่อเพลงว่า แสงเทียนนะครับที่จบลงไปเมื่อกี้นี้แล้วเพลงแรกก็ชื่อเพลงว่าสุกี้ยากี้นะครับ ครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่า วันหนึ่งผมไปดูคอนเสิร์ตนะครับที่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เข้าไปทางด้านหลังนะครับ ก็เจอ คนมีอายุนะครับเป็นผู้หญิงนอนชักอยู่นะครับชักแล้วก็มือหงิกอย่างเงี้ยแล้วก็กัดลิ้นตัวเองนะฮะลิ้นห้อยออกมาแล้วก็เลือดแดงฉานเลย แล้วก็มีอยู่สองคนก็พยายามจะแกะแกะมือ นะฮะแกะมือที่หงิกอยู่กันนะฮะแล้วก็จะพยายามจะ ไม่ให้กัดลิ้นนะฮะก็ทำไม่ได้นะฮะ สักครู่หนึ่งก็มีผู้ที่จะไปดูคอนเสิร์ตท่านหนึ่งเดินเดินมาเป็นผู้หญิงนะฮะแต่ว่าแขวนเหรียญสุภมงคลมา แกก็รีบถอดปึ๊บเอานี่เอานี่ใส่มือนะครับ ผมก็กำลังที่จะช่วยอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะจะช่วยกันยังไงเพราะก็ชักเป็นผู้หญิงแก่ ก็ปรากฏว่า มีมีผู้หญิงที่ใส่เหรียญเนี่ยเดินมาพอดีนะครับแกบอกแกก็รีบถอดออกแล้วก็เอานี่ใส่ที่มือพอใส่ไปตรงมือตรงนี้นะฮะปั๊บเนี่ยเห็นกับตาเลยนะสาบานได้เลยนะครับเห็นทันทีแล้วก็ไอ้